สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ย่านบางกะปินะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการที่จะมีกำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ซึ่งก็มีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ และเรียกได้ว่าใครผ่านมาในย่านนี้ก็ต้องเห็นกันอย่างแน่นอน นั่นก็คือโครงการสกายวอล์คบางกะปิครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริเวณด้านหน้าของตัวศูนย์การค้าเดอะมอลล์บางกะปิ รวมไปถึงบริเวณด้านหน้าของตลาดบางกะปิ ก็มีความคืบหน้าให้เห็นอย่างเด่นได้ชัดเช่นกัน ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนถนนลาดพร้าว จุดที่ผมอยู่ก็จะเป็นสถานีภาวนา ซึ่งผมเองก็จะนั่งน้องเก๊กฮวยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปที่สถานีบางกะปิ ไปอัปเดตความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสกายวอล์กในย่านนั้นให้ทุกท่านได้ชมกัน ยังไงขอตัวนั่งรถไฟฟ้าสักครู่นะครับ แล้วไปเจอกันอีกทีที่บางกะปิเลยครับ เส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ก็คือในส่วนของสกายวอล์กที่จุดนี้ ส่วนในวงกลมสีเหลืองก็จะเป็นในส่วนของสกายฮอลล์ซึ่งก็จะอยู่บริเวณแยกบางกะปิ 3 แยกบางกะปิ รวมไปถึงบริเวณด้านบนของคลองแสนแสบ ส่วนเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้อันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนที่มีความคืบหน้ามากที่สุด ก็คือบริเวณด้านหน้าของเดอะมอลล์บางกะปิกับตลาดบางกะปิครับ จากจุดที่ผมอยู่มองลงไปอีกชั้นหนึ่งก็จะพบกับสกายวอล์กที่จะเชื่อมระหว่างสถานีบางกะปิของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ไปเชื่อมกับตัวศูนย์การค้าเดอะมอลล์บางกะปิ ระยะทางจากตัวสถานีบางกะปิไปถึงสะพานลอยด้านหน้าของเดอะมอลล์บางกะปิก็ประมาณ 200 เมตรครับ ริมถนนลาดพร้าวด้านใต้ของสกายวอล์กตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ เท่าที่ผมดูก็เห็นในส่วนของขอบคันทางอยู่นะถ้าเรามองตรงไปไกลๆ ตอนนี้ผมเดินลงมาอีกหนึ่งชั้นแล้วครับ ด้านหน้าจะมีป้ายติดเอาไว้นะครับ บอกว่าเป็นทางเดินเชื่อมไปยังเดอะมอลล์เชื่อมไปยังน้อมจิต ก่อนหน้านี้ถ้าใครผ่านมาในย่านนี้จะเห็นเลยนะครับว่าย่านนี้ก็มีการก่อสร้างพร้อมกันถึงหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าทางด้านบน รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของสะพานข้ามแยกบางกะปิ และตอนนี้นะครับทั้งสองอย่างก็ก่อสร้างเสร็จแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารวมไปถึงสะพานข้ามแยก ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออย่างสุดท้ายในจุดนี้นะครับที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ก็คือสกายวอล์คบางกะปิ ซึ่งก็จะมีกำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับด้านบนของสกายวอล์กในบริเวณนี้ก็จะมีการประดับไฟ มีการตกแต่ง แล้วก็มีการปูกระเบื้องทางเท้าด้วยครับ สะพานด้านซ้ายมือจุดนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแยกบางกะปิ ส่วนบริเวณด้านล่างนะครับ ด้านใต้ของสะพาน ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการปูพื้นใหม่ครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกันของสกายวอล์คที่จะเชื่อมต่อเข้าไปภายในตัวศูนย์การค้า แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างยังไม่เปิดให้บริการครับสำหรับใครที่นั่งรถไฟฟ้ามาแบบผม เดินตามสกายวอล์คมาพอถึงด้านหน้าจุดนี้ก็ต้องลงไปที่บริเวณด้านล่างก่อนครับ แต่ในอนาคตนะครับถ้าจุดเชื่อมต่อจุดนี้ก่อสร้างเสร็จแล้ว ก็สามารถเดินเชื่อมต่อเข้าไปภายในตัวศูนย์การค้าได้เลยครับ ไม่ต้องลงมาที่บริเวณด้านล่างนะ ด้านหน้าจุดนี้ก็คือทางที่เราจะตรงเข้าไปภายในตัวศูนย์การค้า ส่วนมุมมองจากด้านใน ถ้าเรามองออกมาด้านนอกก็จะเห็นแบบนี้ครับ ตอนนี้ยังปิดเอาไว้นะครับ ในอนาคตก็จะสามารถเดินเชื่อมต่อจุดนี้ได้เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอยเดิมด้านหน้าของเดอะมอลล์บางกะปิ ส่วนด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของสกายวอล์คที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง เท่าที่ดูตอนนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างมากเลยครับ ดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเลยนะ เท่าที่ผมดูจากจุดนี้ไปถึงสะพานลอยด้านหน้า ในส่วนของสกายวอล์คที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ก็มีการปูพื้นทางเดินเสร็จแล้วนะครับ ผมเห็นเจ้าหน้าที่คนงานเดินไปมากันหลายท่านเลยครับ รถที่มาจากทางฝั่งเสรีไทยที่มาจากบนสะพานข้ามแยกบางกะปิ ตอนนี้ก็สามารถเลี้ยวเข้าไปภายในตัวเดอะมอลล์บางกะปิได้แล้วนะครับ ข้อมูลจากทางฐานเศรษฐกิจนะครับ ทางกรุงเทพมหานครได้บูรณาการโครงการร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ทางภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสะพานข้ามแยกบางกะปิเดิม ให้ใช้งานได้อย่างสะดวกปลอดภัย ด้วยการก่อสร้างทางเดินลอยฟ้าบริเวณแยกบางกะปิหรือว่าสกายวอล์คระยะทาง 1,400 เมตร เพื่อพัฒนาพื้นที่ย่านบางกะปิ เชื่อมโยงพื้นที่ตลอดแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ตั้งแต่ช่วงถนนลาดพร้าว ถนนเสรีไทย ถนนรามคำแหง และถนนศรีนครินทร์ โดยมีชุมชนบางกะปิเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อพื้นที่บริเวณริมคลองแสนแสบ การก่อสร้างทางเดินลอยฟ้าเพื่อเชื่อมต่อระบบสาธารณะรูปแบบต่างๆ หรือว่าสกายลิงก์ครอบคลุมทางเดินเท้า ระบบขนส่งสาธารณะทั้งล้อรางเรือ รวมถึงจัดให้มีลานกิจกรรมลอยฟ้าหรือว่าสกายฮอลล์เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จประชาชนจะมีที่พักผ่อนหย่อนใจ และมีทางเดินลอยฟ้าเชื่อมระบบขนส่งและสถานที่สำคัญต่างๆ ในพื้นที่ย่านบางกะปิ นอกจากนี้โครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่ออกแบบเพื่อให้ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ได้ โดยให้ความสำคัญกับคนเดินเท้า ผู้สูงอายุและผู้พิการ โดยคำนึงถึงบริบทของพื้นที่ ให้สามารถเดินทางได้โดยแบบไร้รอยต่อ สร้างความเจริญรับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆส่วนนี้จากฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึง3แยกบางกะปินะครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของสกายฮอลล์ซึ่งจุดนี้เองก็จะเป็นทางแยกนะครับเลี้ยวเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ ด้านบนของสกายฮอลล์ในจุดนี้ก็จะเป็นทางแยก ถ้าเราตรงไปก็จะไปทางนิด้าก็ได้ ส่วนถ้าเราเลี้ยวขวาในจุดนี้จะข้ามคลองแสนแสบไปในส่วนของบริเวณแยกลำสาลี สะพานด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามคลองแสนแสบ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของสกายฮอลล์อีกจุดหนึ่ง ซึ่งตอนนี้จุดนี้ก็เริ่มมีความคืบหน้าให้เห็นบ้างนะ จุดที่ผมอยู่ในจุดนี้ก็จะอยู่บริเวณสามแยกบางกะปิกำลังจะเดินตรงขึ้นไปบริเวณแยกบางกะปิสำหรับสกายวอล์คในจุดนี้ก็มีความคืบหน้าพอๆกับด้านหน้าของเดอะมอลล์บางกะปิเลยนะครับ ด้านหน้าของผมในจุดนี้ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างยกพวกชิ้นส่วนต่างๆไปติดตั้งด้านบนของสกายวอล์คพอดีเลยครับ จากที่ผมได้มาเดินถ่ายคลิปที่บริเวณนี้ ส่วนตัวผมคิดว่าทางเท้าในย่านนี้ค่อนข้างที่จะแคบ ผมว่าถ้าสกายวอล์คแห่งนี้ก่อสร้างเสร็จจะเป็นประโยชน์สำหรับคนในย่านนี้มากเลยครับ ยังไงก็ติดตามกันไปครับ ผมเองก็จะมาอัปเดตให้ชมเป็นระยะกันละกันสำหรับโครงการนี้ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดข้อขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ